สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมาดามต้อง channel นะคะ ในหัวข้อ อ่าชาตินี้ภพนี้จะโด่งดังเหมือนคุณลิซ่าได้ไหม เอฟ ซี ถามมานะคะ มาดามต้องก็จัดให้นะคะ ชาตินี้ภพนี้จะโด่งดังเหมือนคุณลิซ่าได้ไหมไอดอลของหนูค่ะแม่หมออ่าจัดไป จะโด่งดังเหมือนคุณลิซ่าได้ไหม ได้ไม่ได้ อือหือถามมาได้ไหมได้ค่ะ สามารถทำได้นะคะ จากการอะไรสมปรารถนาการสนับสนุนจากคนรักหรือครูบาอาจารย์มีการเรียนการสอนตั้งแต่เด็กนะคะคุณต้องได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เด็กอ่าแล้วก็มีความมุ่งมั่นโฟกัสอย่างนี้ นะคะ แล้วคุณก็จะสมปรารถนาค่ะ คุณต้องเรียนนะคะ